ยกเกียร์เสียเวลาไปครึ่งชั่วโมง
ถ้าเกียร์ไม่ผ่านนี่ถึงนะน่าถึง1 ใน 3
1 ใน 3
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจมาก ๆ ค่ะ ได้ที่ 2 นะคะ ในคลาสแล้วก็ที่ 8 overall ค่ะ ก็ขอบคุณ Solargard มากนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้ทีม BKC Motorsport ค่ะ แล้วก็ฝาก race ต่อไปด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมเราแล้วก็ Solargard ด้วยค่ะ